สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับ อีกคลิปหนึ่งกับอาหารสิงโต ลูกๆหลานๆ พี่ๆน้องๆ มาเที่ยวปีใหม่ ที่บ้านแฟนของผู้เฒ่าครับ ที่สระแก้ว ไปเลยครับ ชม ขอโทษขออภัยนะครับ สุกก็มี ดิบก็มี อันนี้สุกครับ แบบนี้ดิบนะครับ คนนี้ลูกสาวบอกว่าพ่ออย่าถ่ายหน้านะ อายเขา ผักสดๆจากสวนครับ ผักชีลาว น้ำจิ้มของเรามีสองแบบครับ เอาเลยครับ กินเลยครับ ลูกหลาน ตามสบายเลยนะครับ นี่ครับ กินครับ กิน ลุยเลยครับ มีน้ำจิ้มขม แล้วก็น้ำจิ้มมะนาวนะครับ เนื้อสดๆ เครื่องในสดๆ แบบนี้แบบสุกครับ มาครับ แซ่บๆด้วยกัน นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา สังสรรค์พบปะพี่น้องลูกหลาน ของผู้เฒ่าเองนะครับ ช่วยติดตามเชียร์ มีน้ำองุ่นด้วยนะครับ น้ำองุ่น น้ำเก๊กฮวย เขาบอกว่าน้ำเก๊กฮวย น้องบอกว่าน้ำเก๊กฮวย แก้คาวครับ แต่ผู้เฒ่าไม่กินนะครับ มีทั้งสุกทั้งดิบ แซ่บๆครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ของผู้เฒ่าครับ ลูกหลาน น้อง นานๆทีที่เราจะได้มาเจอกันนะครับ ฝากติดตามให้กำลังใจผู้เฒ่าคนนี้ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อมีแรงทำงานทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ